กระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ Revo Prerunner นะคะ 2.4 E Plus ได้มาเป็นปี 2019 นะคะ ภายในนะคะมากับเบาะผ้านะตัวนี้นะคะ เลขไมล์อยู่แค่ 56,000 เท่านั้นนะคะ ใครอยากได้รถกระบะไว้ใช้งานนะคะ 4 ประตูยกสูงนะคะ ตัวนี้เป็น Revo Prerunner นะคะ 2.4 E Plus นะคะ สีดำปี 2019 ราคาตัวนี้ไม่ถึง 700,000 นะคะ ราคาไม่ถึง 700,000 กดดูเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องรถมัดกระบะถูกนะคะสำหรับวันนี้นะคะพามารีวิวกับคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo นะคะเป็น 2.4 E Plus นะคะ ตัวนี้เป็นยกสูง Prerunner เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ลูกค้าได้รถเป็นปี 2019 นะคะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ที่สำคัญคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ 4 ประตูยกสูงนะคะ เป็นปี 2019 เลขไมล์คันนี้แค่ 56,000 เท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ ทักจองด่วนๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้ารายได้เท่าไหร่ผ่อนคันนี้ได้ราคาคันนี้นะคะ อยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ 699,000 บาทคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 14,000 นะคะ ตัวนี้ประมาณ 14,000 นะคะ ลูกค้ารายได้ขอ 30,000 บาทขึ้นไปนะคะ ใครรายได้ไม่ถึง 30,000 สามารถกู้ร่วมได้นะคะ รวมรายได้กันให้ถึง 30,000 นะคะ คันนี้สามารถฟรีดาวน์คันนี้ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะได้เป็นรถ 4 ประตูยกสูงสีดำเกียร์ออโต้นะคะ นี่สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Prerunner ปี 2019 นะคะ กระจังหน้าลูกค้าได้เป็นกระจังหน้าใหม่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟแท้ไฟเดิมไฟโรงงานเลยนะคะคันนี้นี่นะคะ ตัวนี้มี daytime running ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาที่ด้านล่างนะคะ คันนี้ติดไฟตัดหมอกให้ลูกค้าแล้วนะคะ แล้วก็ตัวส่วนของไฟตัดหมอกเนี่ยได้เขาจะใส่คิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ 8กไก่ทผู้เท่า 9949 นะคะ รายละเอียดตัวรถค่อนข้างสวยเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรถยกสูงนะคะ ลูกค้าเป็นรถยกสูงนะ ขนาด แม็กคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กเดิมนะคะ ขนาด 17 นิ้ว ตัวนี้ยางได้มาเป็นยางปี 19 นะคะ เป็นยาง Bridgestone ปี 2019 นะคะ ตัวนี้เป็นยางติดตัวรถมาเลยนะ ด้านล่างซุ้มล้อคันนี้นะคะนี่ของเดิมเดิมโรงงานเลย เดิมทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เบ้าโช้คเดิมโช้คเดิมเลยนะคะอ่ะมาดูรายละเอียดตัวรถด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวมือจับนะคะ ใส่ขอบโครเมียมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเบ้าด้วยนะ ตัวนี้กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวปรับพับไฟฟ้านะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบคันเลย แล้วก็ใส่ตัว กันสาดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ มาดูกันที่ภายในนะลูกค้า ภายในคันนี้นะคะพาดูเลขไมล์ก่อนเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 56,000 นะคะ ภายในมากับโทนสีดำนะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ให้ความรู้สึกว่าไม่ร้อนนะ ไม่อับไม่ร้อนนะคะ ตัวนี้ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้แบบ multifunction นะคะ ส่วนของพวงมาลัยนะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีตำหนิเลยนะคะ จอตัวนี้จะได้จอแสดงผลแบบ 7 นิ้วนะคะ เป็นระบบสัมผัสเรียบร้อยแล้ว เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แอร์ตัวนี้เป็นแอร์แบบหมุนนะคะ เกียร์ได้มาเป็นเกียร์ออโต้ลูกค้าได้เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้มีโหมด Eco Mode Power Mode นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในกว้างขวางได้เป็นรถ 4 ประตูนะลูกค้า นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้รถของเรานะคะ รับประกันให้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ลูกค้า ถ้าเจอยินดีคืนเงินได้เลยนะคะ นี่มาในส่วนของด้านหลังนะ ลูกค้า ตัวนี้ก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้เนี่ยค่อนข้างใหม่เลยค่อนข้างเรียบเลยทีเดียวนะคะ ห้องโดยสาร 4 ประตูกว้างๆเลยนะคะ มีที่พักแขนรองรับให้ด้วยนะ ตัวนี้ลูกค้าสังเกตดูนะคะ รถของเรานะ ตามหัวน็อตต่างๆอ่ะนี่นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะคะ ตัวนี้มีพรมให้เรียบร้อยแล้วนะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังนะ โช้คด้านหลังนะคะ นี่นะพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ายางได้เป็นยาง Bridgestone ปี 2019 แม็กเดิมขนาด 17 นิ้วนะคะ แม็กเดิมโรงงานเลย ด้านหลังนะคะ มีติดสติกเกอร์ Prerunner ให้นะคะ ในส่วนของแม็ก liner ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว เช่นเดียวกัน กระจกหลังนะคะ ตัวนี้ติดไล่ฝ้ามาให้นะคะแม็ก liner ริ้วรอยน้อยมากนะคะ ใช้งานอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น 2.4e นะคะ เป็นรุ่น E นี่นะคะ ตัวหนังสือ Revo อยู่ครบนะ ไฟเดิมสวยงามนะคะ ไม่มีรอยแตกลายงา ตัวนี้มีกล้องมองหลังติดตั้งให้ด้วยนะคะ พอดีมุมค่อนข้างจะแคบนิดนึงนะคะ ลูกค้า มุมอาจจะค่อนข้างแคบนิดนึงนะ นี่นะคะ เชื้อเพลิงที่ใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด 2,400 ซีซีนะคะสำหรับเครื่องยนต์ นี่นะคะ หาไล่ดูเลยไม่มีตำหนินะคะ ลูกค้าคันนี้ไม่มีตำหนินะ เครดิตดีฟรีดาวน์ยังได้อยู่นะคะ พาเปิดประตูรอบๆกันเลยนะคะ ตัวนี้นี่พรมกระดุมสีดำตัดขอบสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อภาษีพรบให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยซื้อไปใช้งานได้เลย ได้เกียร์ออโต้4ประตูยกสูงด้วยนะคะ Toyota Revo Prerunner นะตัวนี้ได้รถปี 19 เลขไมล์แค่ 56,000 เท่านั้นนะคะ ใครกำลังมองหารถนะคะ ไว้ใช้งานตัวนี้แนะนำเลยนะคะ Toyota Revo 2.4e Plus นะคะ Prerunner ปี 2019 เลขไมล์ 56,000 นะคะ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นเอง ช้าอดหมดแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้มัดขอฝากกับคันนี้ไว้ด้วยนะคะ พบกับมันแล้วก็คันต่อๆไปได้อีกนะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ ในส่วนของรถกระบะสวยๆ ไมล์น้อยนะคะ ราคาถูกนะคะ ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ